ผมก็ไม่สนับสนุนให้ให้ให้เยาวชนหรือเด็กนะครับเด็กซึ่งอายุยังไม่ถึงเกณฑ์อะ ไป ไปยิงปืนที่เป็นจริงๆการยิงปืนอะทุกอย่างผมว่ามันจะมีการซึมซับวุฒิภาวะบางทีเนี่ยเขาอาจจะตัดสินใจไม่ได้มันก็อาจจะไปผิดทิศผิดทางอะในเรื่องของการการใช้อาวุธปืนแล้วก็รวมมาถึงอารมณ์ด้วย ทั้งผู้ปกครองเอ่ยทั้งผู้จัดหรือว่ากรรมการต่างๆก็พยายามจะปลูกฝังเข้าไปว่ามันคือกีฬายิงปืนให้มันซอฟต์ลงครับ
ทางสมาคมเนี่ยก็สนับสนุนในในหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ รับรองการแข่งขัน รวมถึงเรื่องข้อมูลองค์ความรู้ต่าง ๆ เนี่ยอย่างถูกต้องเพื่อที่ว่าเตรียมตัวที่จะไปแข่งในระดับนานาชาติ แล้วก็ในแมตช์ Action Air World Shoot ที่ฟิลิปปินส์ในช่วงปลายปีนี้ครับ คือมีการเพิ่มเติมมีนักกีฬาหน้าใหม่เนี่ยเพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เป็นเด็กนักกีฬาที่เป็นเยาวชนนะครับ
อยากให้เด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็เลยชักชวนกันมาลองเล่นดู พอมาลองเล่นกันแล้วก็รู้สึกชื่นชอบครับ ก็เลยทีนี้ก็เลยกลายเป็นนักกีฬา
ได้ฝึกความคล่องแคล่วแล้วก็ได้ฝึกการใช้สมองแล้วก็ได้ฝึกการวางแผนครับ
ปกติอยู่บ้านก็ จัด stage ง่ายๆครับแล้วก็ฝึก movement ส่วนใหญ่จะฝึกใน ด้านร่างกายด้าน physical มากกว่าฝึก movement มากกว่าครับก่อนที่จะเป็นโค้ชก็เป็นลูกศิษย์ของสยปเนี่ยแหละครับนะครับแกก็พยายามผลักดันให้รุ่นหลานของสยปตลออกมายิงปืน Action Air ให้บรรดาพ่อแม่ทั้งหลายพาลูกมาฝึกยิง Action Air นะครับนั่นคือการผลักดันของ Kru Lop แล้วแกก็พยายามค่อยๆถ่ายเทคนิคให้ทางพ่อแล้วก็เอ้ยลองไปปรับลูกตรงนั้นซิลองไปปรับลูกตรงนี้ซิคนนั้นน่าจะยิงดีขึ้นตรงนี้น่าจะยิงแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเองก็เป็นนักเรียนรุ่น หนึ่งร้อยห้า ของสยปตลนะครับ ก็รู้จักกับ Kru Lop มานานแล้ว Kru Lop เองก็มีความตั้งใจและความพยายามอย่างเต็มที่นะครับ ที่จะผลักดันกีฬาบีบีกัน ไม่ว่าจะเป็นต่อเยาวชนหรือแม้หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ เพื่อต่อยอดไปสู่การเป็นนักกีฬาในการยิงปืนในระดับทีมชาติครับผม
นักกีฬาเยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องเริ่มเรียนรู้ในประเภทกีฬาเป็นแนวทางปฏิบัติเรื่องความปลอดภัยเรื่อง safety นะครับเรื่องกฎระเบียบและวินัยและน้ำใจนักกีฬาอย่างน้อยเราปลูกฝังตั้งแต่เยาวชนเนี่ยครับอนาคตต่อไปเยาวชนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นนักกีฬาที่ดีในอนาคตได้ครับ
แม้กระทั่งผมซึ่งเป็น เรียกว่าอยู่ในรุ่นของ super senior อายุเกินหกสิบก็เหมาะครับ เหมาะในการที่จะไปยิง Kru Lop เนี่ยจะ เรียกว่าเป็นขาเก่าของกีฬายิงปืน ไอ พี เอส ซี เลย
เป็นเรียกว่าตำนานเลยครับ ไม่ว่าจะวงการนักยิงปืน วงการตำรวจ วงการทหารนี่ ถ้าเอ่ยชื่อ Kru Lop นี่ทุกคนเป็นที่รู้จักกันดีครับผม
มีส่วนผลักดันในกีฬาตั้งแต่ปืนจริงมานะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือหันเหมามาสนับสนุนทางด้านกีฬา Action Air Kru Lop ก็มาสนับสนุนตรงนี้นี่ยินดีมากครับยินดีมากครับ
การเติบโตของรณยุทธ์อารมณ์เบาเนี่ยณเวลานี้ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดเราไปเดินดูในงานนะครับ เราจะเห็นว่า นักกีฬาส่วนใหญ่ที่เป็นเยาวชนเนี่ยก็จะมากับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็จะมีภาพของของอ่าการเป็นครอบครัวนะครับ มีบางทีอย่างเช่นว่าคุณพ่อก็อาจจะสอนคุณลูกยิงปืน หรือว่าช่วยคุณลูกโหลดกระสุน หรือว่ารวมถึงส่งข้าวส่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นกิจกรรมครอบครัวที่ดูแล้วเราก็จะเห็นรอยยิ้มอยู่ตลอดทางนะครับ
เชื่อว่าอนาคตก็ คงได้รับความสนใจมากขึ้น สามารถเข้าถึงได้ง่ายไม่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงก็สามารถเข้าร่วมได้ครับ
ถ้า เยาวชนเด็กๆเขาทำได้อันนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้ทำได้เหมือนกันทีมไหนหรือว่า คณะไหนชมรมไหนที่คิดจะทำเนี่ยจัดฝึกซ้อมมาจัดฝึกอบรมยินดีครับยินดีต้อนรับให้ให้การสนับสนุนเต็มที่ครับให้มันสอดรับกับกับเยาวชนนะครับเยาวชนเด็กๆ